คิดถึงการแก้ไขทรงเสื้อผ้าคิดถึง The Machine ลูกค้าสามารถส่งพัสดุมาแก้ไขได้นะครับ แดงนอกแดงใน Levi's วินเทจที่อยากรีวิว สวัสดีครับผมรัฐ The Machine นะครับวันนี้ผมอยากจะมารีวิวนะครับกางเกงยีน Levi's Big E นะครับเป๊กหลังตัวหนึ่งนะที่ผมเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันต้องเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารุ่นนี้นี่มันเก่ามากเลยก็บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยผลิตประมาณนะครับประมาณปลายปี 1950 นะครับถ้าเกิดนับรวมมาถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณ 70 ปีได้นะครับแล้วก็เป็น Levi's Big E ที่ผมคิดว่าเนื้อเนี่ยแบบว่าดูดีมากๆเลยเพราะว่าเนื้อเนี่ย มันยังไม่ได้ซีดมากนะแล้วก็ตะเข็บเนี่ยอาจจะมีล้มนิดหน่อยนะครับรางรถไฟเนี่ยอาจจะมีล้มนิดๆเห็นไหมฮะสองข้างเนี่ยแต่มันยังเป็นการล้มที่แบบว่าเฮ้ยมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวของมันอ่ะมันไม่ได้ล้มตลอดแนวอ่ะเห็นไหมครับแต่รุ่นนี้เนี่ยเป็น รีวายเป๊กหลังที่เป็นรุ่นซิปนั่นเองนะครับนี่เป็นรุ่นซิป ถ้าเกิดมาดูป้ายนะครับมาดูป้ายกันก่อนเลยนี่ป้ายตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นป้ายประเก็นนะครับ501 ZXX นะครับ ZXX ก็คือรุ่นซิปนั่นเองนะครับนี่รุ่นซิปนั่นเองแล้วก็ซิปเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเขาเรียกว่าเป็นตัวอักษร gripper ด้วยนะ gripper zipper ด้วยก็คือแบบว่าเก่ามากๆเลยเป็นซิปที่หัวโตด้วยนะฮะฟันซิปนี่ก็คือมีความใหญ่มากเลยถ้าเกิดเป็นซิปปัจจุบันที่ว่าผมเห็นอยู่ประจำรุ่นใหม่ๆก็เป็น YKK นะก็ฟันซิปเนี่ยก็จะเล็กกว่า gripper อันเนี้ยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีซิปอีกตัวหนึ่งที่ว่า ที่แบบเป็นซิปที่มีความแข็งแรงทนทานก็คือทารอนนั่นเองนะครับแต่ Big E ตัวนี้เนี่ยมันเป็น gripper นะครับและเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าแดงนอกแดงในมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับนี่ให้ดูก่อน นี่เห็นไหมครับนี่แดงเป๊กก็คือเป๊กหลังนั่นเองนะครับแดงนอกนะครับเอ้ยแดงในนะฮะแดงในนี่หมุดตัวนี้นะครับ เป๊กในตัวนี้แดงในนะฮะแล้วก็นอกก็คือแดงนอกตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นที่หลังจากไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแดงนอกแล้วก็เป็นเนื้อสีเงินเงินน่ะด้านในนะครับ นี่ สวยงามมากๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์31ยาว34ด้วยป้ายก็ เริ่มมีความกรอบแล้วเนาะป้ายเนี่ยเริ่มมีความกรอบแล้วแต่เจ้าของเนี่ยเขาไม่อยากให้ป้ายBig E ตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่าลาจากกางเกงไปนะครับเขาก็เลยใช้ เป็นเนื้อพลาสติกเนี่ยเย็บซีลเอาไว้อ่ะมาดูเสน่ห์ของกางเกงยีน Levi's Big E ตัวนี้กันนะครับ ก็คือ pattern และก็การตัดเย็บนั่นเองนะครับ pattern ของLevi's 501 ZXX ตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่นซิปเนี่ย ที่ผมชอบมากๆคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือ pattern เนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอกที่เขาเรียกว่าที่ไม่ใหญ่เกินไปเห็นไหมครับ นี่ นี่คือ pattern ของเขานะครับ ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ได้เนี่ยได้ที่ว่าเย็บกางเกงยีนตัวนี้นะบางจุดก็มีการถลอกไปบ้าง ซึ่งเป็นธรรมดาของการใช้งานนะฮะเพราะว่าด้ายเนี่ยที่นำมาใช้เย็บตัวนี้เนี่ยก็คือ cotton ร้อยนั่นเองนะครับ ที่ว่าเป็นด้ายที่ไม่ผสม poly นะครับ เป็นด้ายรุ่นเก่านะ ซึ่งด้ายรุ่นใหม่ๆแล้วก็จะเป็น cotton แล้วก็ poly เป็นแกนด้านในมีส่วนผสมนะครับนี่ กระดุมก็จะเป็นกระดุมที่สวยงามมากๆเลยกระดุมรีวายตัวนี้นะครับนี่ กระเป๋าด้านในนะครับ มาดูกระเป๋าด้านในกันนะกระเป๋าด้านในก็เป็นผ้า canvas ที่ผมคิดว่ากางเกงยีนรีวาย ที่ว่าใช้กระเป๋าเป็นผ้า canvas เนี่ย เสน่ห์ของมันเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราดูแลมันนะครับ เปื้อนเหงื่อเราซักบ้างเนี่ยคือมันจะมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่แบบว่าคนไหนใส่แล้วไม่ซักแล้วก็มีเหงื่อเยอะนะมันกระเป๋ามันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมเนี่ยซ่อมอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้ายด้านในเนี่ยมันจะมีเหลืองนี่มีเหลืองสลับทองนะครับด้ายด้านในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้วยนะฮะด้านนอกก็จะมีสีเหลืองสลับทองนั่นเองนะครับ แล้ว เข้าขอบตัวนี้นะฮะการเข้าขอบตัวนี้เนี่ย เข้าขอบด้วยจักรเข้าขอบนะครับนี่ เป็นลูกโซ่ด้านล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยวิ่งเป็นซิงเกิลนะครับเข็มเดียวแล้วก็มาจบด้วย V stitch ตรงนี้นะฮะ V stitch ตรงนี้ที่ว่าแบบว่า กางเกงยีนรุ่นใหม่ๆเนี่ยทำ เหมือนเขานะฮะเหมือนไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะนี่เป็น V stitch นั่นเองนะครับอ่ะตรงไหนอีก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง คืออันนี้คือ signature เลยนะ ที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยที่ว่าแบรนด์รุ่นใหม่ๆเขามาทำเหมือนเลยเนี่ยเห็นไหมครับก็คือริมที่ว่าเป็นอยู่ในกระเป๋าลับนั่นเองนะครับนี่เป็นริมอยู่ในกระเป๋าลับเย็บด้วยด้ายซิงเกิลนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ต่อไปนี่เป๊กหลังตรงนี้ ให้ดูเป๊กหลังนะกระเป๋าหลังเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงเป๊กตรงเนี้ยก่อนที่จะตีเป๊กตัวนี้นะเขาเรียกว่ามีการ ตีด้วยด้าย tacking ก่อนนะตรงเนี้ยเห็นไหมครับ พอดีตีได้ tacking เสร็จแล้วเขาก็ตีเป๊กถึงจะมาเย็บกระเป๋าด้านหลังได้มันเลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยไอ้ tacking ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแซกจมนั่นเองนะครับแซกจมนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น รีวาย ไอ้ red tab อันนี้เป็น Levi's Big E นะครับนี่ Levi's Big E เห็นไหมฮะ นี่ไอ้นี่สองหน้าเนาะสองหน้านะครับ เดี๋ยวดูด้านนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ detail ด้านในนะฮะตรงนี้เห็นไหมครับที่ว่าเย็บริมตรงนี้นะครับใช้ด้ายซิงเกิลนะครับก็คือด้ายเข็มเดียวนั่นเองนะครับด้ายซิงเกิลนี่แต่ว่าใช้ด้ายเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์20นะ20ที่แบบว่ามีเกลียวหลายเกลียวอะประมาณน่าจะเป็น3เกลียวนะก็คือเส้นเนี่ยจะใหญ่นิดนึงนะฮะ นี่มันเลยทำให้ด้ายเส้นใหญ่เนี่ยมันเลยทำให้ตะเข็บตรงนี้มีเป็นสันเลยเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดภาษาคนเล่นยีนเนี่ยอันนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้นะนี่เป็นสันตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายขาก็จะเย็บด้วยด้ายลูกโซ่ขอบเล็กเห็นไหมฮะขอบปลายขาเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะฮะปกติถ้าเกิดเป็นกางเกงยีนรุ่นใหม่ๆไอ้บล็อกที่ว่าใช้ม้วนปลายขาเนี่ยมันจะปกติมันจะประมาณสักครึ่งนิ้วนะแต่อันเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้บล็อกรุ่นเก่าเนี่ยเขามีการโมหรือเปล่าแต่สำหรับร้านผมนะผมก็ได้ทำการโมเครื่องจักรเพื่อให้เย็บปลายขาออกมาเหมือนไอ้เจ้าบิ๊กอีตัวเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากางเกงยีนเวลาผมตัดขาเนี่ยมันต้องทำให้เหมือนกับ original ที่ว่ามันเป็นมาไงผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไอ้บิ๊กอีเนี่ยแม่ง มันเป็นเจ้าเสน่ห์จริงๆเลยนะครับอันนี้สำหรับร้าน The Machine นะฝากนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปที่อยากให้ดู ริมก็เริ่มสีซีดจางแล้วเนาะ ริมเริ่มสีซีดจางไปแล้ว ที่อยากให้ดูมีตรงไหนอีกอะน่าจะไม่มีแล้วนะ ด้านในก็ไม่มีอะไรละ ด้านในไม่มีอะไรแล้วมากลับมาด้านนอกดีกว่า อินเสิร์ตให้ดูนิดนึงดีกว่า หลังจากดู insert แล้วเพื่อนๆต้องรู้เลยว่าเฮ้ยแม่ง Levi's Big E เนี่ยมันเจ้าเสน่ห์จริงๆเลยแม้แต่คนพูดเนี่ยคือแบบว่าได้แค่ได้เห็นหรือว่าได้สัมผัส ถึงจะไม่ได้สวมใส่นะก็มีความสุขแล้วอะเพราะว่ามันเป็นรีวายยุคเก่าที่แบบว่าคนรู้จักกางเกงยีนรีวายเนี่ยอยากจะครอบครองแล้วอยากจะเอามาเป็นเจ้าของนะครับแต่อะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยมันไปไกลมากเลย มันเป็นไปตามกาลเวลาหรือว่าอายุหรือประวัติศาสตร์ของกางเกงยีนรีวายบิ๊กอีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ที่อยากให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมรัฐ The Machine ด้วยนะครับแล้วจะนำคอนเทนต์ดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ